อาการหัวร้อนในชายวัยเกษียณเกิดได้จากหลายสาเหตุ ทั้งการเปลี่ยนแปลงตามวัยที่ทำให้การควบคุมอารมณ์ลดลง สุขภาพร่างกายและสมองเสื่อม ปัญหาสุขภาพจิต เช่น ภาวะซึมเศร้า และความเหงา นอกจากนี้การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย วิธีรับมือคือ การทำความเข้าใจสาเหตุ พูดคุยกับท่านอย่างใจเย็น ชวนทำกิจกรรม และหากมีอาการรุนแรง หรือเรื้อรัง ควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุและรับการรักษาที่ถูกต้อง สาเหตุที่ทำให้ชายวัยเกษียณหัวร้อน การเปลี่ยนแปลงตามวัย เมื่ออายุมากขึ้น ความสามารถในการควบคุมอารมณ์จะลดลงทำให้ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้รุนแรงขึ้น สุขภาพร่างกายและสมอง สมองเสื่อม เป็นสาเหตุที่พบได้บ่อย อาจเป็นโรคอัลไซเมอร์ หรือโรคสมองเสื่อมจากสาเหตุอื่น เช่น เส้นเลือดฝอยอุดตันทำให้การทำงานของสมองไม่สัมพันธ์กัน ภาวะทางร่างกายอื่นๆ
ห้ามเข้ากลาง
การขาดวิตามินบางชนิด หรือภาวะภูมิคุ้มกันแปรปรวนก็อาจส่งผลต่ออารมณ์ได้ ปัญหาสุขภาพจิต เช่น ภาวะซึมเศร้า อาจแสดงออกด้วยอาการหงุดหงิด ฉุนเฉียวโมโหง่าย เบื่ออาหาร หรือมีปัญหาการนอน ความเครียด การเผชิญกับการเปลี่ยนแปลง และปัญหาสุขภาพ อาจเพิ่มความเครียด การเปลี่ยนแปลงทางฮอร์โมน ฮอร์โมนเพศชาย เทสโทสเตอโรน ที่ลดลงในวัยสูงอายุ ส่งผลต่อการควบคุมอารมณ์ได้ ความรู้สึกเหงาและความโดดเดี่ยว การสูญเสียเพื่อนฝูงและญาติหรือความห่างเหินของลูกหลาน อาจนำไปสู่ความหงุดหงิดและนำไปสู่ความหงุดหงิด และนำไปสู่ความหงุดหงิดได้ วิธีรับมือและดูแลทำความเข้าใจแล้วยอมรับ เข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจมีสาเหตุมาจากความเสื่อมตามวัย
ไม่
ไม่ใช่การต่อต้านอย่างจงใจ พูดจาด้วยความเข้าใจ ใช้คำพูดที่นุ่มนวลและใจเย็น หลีกเลี่ยงการปะทะหรือใช้อารมณ์รับฟังอย่างตั้งใจและแสดงความห่วงใยอย่างสม่ำเสมอ ชวนทำกิจกรรม หากิจกรรมที่เคยทำร่วมกัน เช่น ปลูกต้นไม้ ทำอาหาร พาออกไปเที่ยวในที่ที่ท่านชื่นชอบเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ ส่งเสริมให้มีคุณค่าทำให้ท่านรู้สึกว่ามีคุณค่าและเป็นที่เป็นของลูกหลาน จัดหาสัตว์เลี้ยง การมีสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขหรือแมว สามารถช่วยคลายเหงา และเป็นเพื่อนคุยได้ ปรึกษาแพทย์ หากอาการหัวร้อนรุนแรงหรือไม่ดีขึ้นเนี่ยควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาสาเหตุทางร่างกาย หรือจิตใจที่แท้จริง ผู้สูงอายุอารมณ์แปรปรวน โมโหร้าย สัญญาณเตือนที่ไม่ควรละเลย